สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet มาแนะนำนะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในการแลกเงินเนี่ยเราสามารถแลกได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 100 บาทถึง 1,000 บาทนะครับในการแลกของรางวัล TrueMoney Wallet เนี่ยแลกเงินนะครับใช้คะแนนน้อยมากนะครับใครสนใจอยากจะลองทำเงิน TrueMoney Wallet ดูเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องแลกแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะดูคลิปให้จบแล้วก็ค่อยไปทำเงินกันนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเป็นแอปมาใหม่นะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในการแลกเงินเนี่ยเราสามารถแลกได้ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็การสมัครการใช้งานการทำเงินการถอนเงินในคลิปนี้นะครับใครสนใจดูจบแล้วค่อยไปลองดาวน์โหลดกันได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นรูปแล้วก็ตัวชื่อแอปไว้ให้หรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับแอปตัวนี้นะครับผมมีคนรีวิวไว้ในกลุ่มนะผมก็ได้ไปเจอในกลุ่มมาเขารีวิวในส่วนของ TrueMoney Wallet ไว้ด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับคนที่ยังไม่รู้นั่นเองนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับโอเคนะครับพอเราเปิดแอปขึ้นมานะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยหน้าแอปเนี่ยมันเป็นการยินดีต้อนรับนะครับเข้าร่วมกับสมาชิกมากกว่า 1 ล้านรายนะครับเพื่อรับรางวัลเงินจากทางแอปนะการเข้าสู่ระบบหรือว่าการสมัครเนี่ยมีทั้งหมด 3 วิธี 1 คือการลงทะเบียนผ่านอีเมลโดยการใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านในการสมัคร 2 คือ Facebook 3 คือ Google Google เนี่ยก็คือการใช้อีเมลเหมือนกันนะผมเลือกใช้เป็นช่องทางที่ 3 ก็คือ Google นะในการสมัครนะครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Gmail ที่เราได้เลือกไว้นะในส่วนของตัว Google นะครับจากนั้นกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อด้านล่างได้เลยพอเรามาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นการเลือกโบนัสต้อนรับของคุณนะครับมี 100 คะแนนนะครับในการแลกนะครับจะใช้อยู่ที่ 500 นะครับและก็ 200 คะแนนแลกจาก 1,000 คะแนนและก็โบนัสที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือ 500 คะแนนแลกจาก 2,500 คะแนนผมเลือกเป็น 500 นะทุกคนเลือกจะอันไหนก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็น 500 คะแนนอันนี้แล้วก็กดรับโบนัสด้านล่างได้เลยพอเรากดรับคะแนนนะครับในส่วนของโบนัสนะครับ 2,500 คะแนนเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนด้านบน 500 คะแนนนะครับต่อมาเนี่ยเขาก็แนะนำนะครับในส่วนของเมนูนะครับในการสร้างรายได้ให้เรานะครับก็คือตรงหน้าหลักตรงนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างต้องบอกก่อนว่าแอปนี้สมัครฟรี เล่นฟรี ไม่ต้องเติมเงิน ไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับการเล่นการพนันนะครับ ตัวแอปเนี่ยจะเป็นการทำเงินจากการตอบแบบสำรวจนะครับ ในการเก็บรวบรวมคะแนน เพื่อที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet เมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นงานนะครับ ก็คือการทำแบบสำรวจนะ เริ่มทำแบบสำรวจของคุณครั้งแรกนะครับ 13 คะแนนใช้เวลาทำ2นาทีกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยกดเริ่มทำแบบสำรวจด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับดูหัวข้อก่อนว่ามันคืออะไร ให้เราอ่านหัวข้อแล้วก็เลือกช้อยกดลูกศรด้านล่างนะครับโอเคนะครับ พอเรากรอกข้อมูลมาครบแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นยอดเยี่ยมนะครับ เข้าร่วมได้เลยนะกดเข้าร่วมไปนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจนะครับ ก็จากข้อที่1เนี่ยถึงข้อที่ 11 นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตทำเองนะ จะไม่เปิดในส่วนของในคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์ของเว็บไซต์การทำแบบสำรวจในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแบบสำรวจเนี่ยมันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ในการรับคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ ผมก็ได้ทำแบบสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ขึ้นแบบนี้เลย ยินดีด้วยนะครับ คุณทำแบบสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแอปแบบนี้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยผมได้รับคะแนนจากการทำเมื่อกี้นะครับ 13 point นะครับ หรือว่า 13 คะแนนกดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมการทำสคริปต์ประวัตินะครับ ประจำวันของคุณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กดด้านล่างได้เลยนะ ต่อมานะครับ คะแนนที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็น 513 คะแนนจากการสมัครครั้งแรก แล้วก็การทำแบบสำรวจไปเมื่อกี้นะครับ ในการทำคะแนนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำค่อนข้างง่ายนะทุกคนทำไม่ยากนะครับ แล้วก็ในการทำเนี่ยก็คือจะมีคะแนนให้เราตรงนี้เลย 38 66 16 คะแนนนะครับ 200 คะแนนก็มีถามว่าใช้เวลาทำนานไหมก็ไม่นานนะครับ แล้วแต่งานนะครับว่ามันใช้เวลาทำเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่หลัก4 นาทีจนถึง 20-30 นาทีเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาทำดูนะครับ อันนี้ผมทำครั้งแรกนะทุกคน ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของอันต่อไปนะ ตรงนี้นะครับ มันมี 2 อันนะ ตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็แบบสำรวจขนาดสั้น ขนาดสั้นเนี่ยเป็นเวลาที่ไม่เกิน 20 นาทีนะครับผมไม่เกิน 20 นาทีเนาะมี 32 นาทีด้วยขอโทษทีนะครับผมคิดว่าน่าจะอันเดียวกันนะ แล้วก็คะแนนที่มากที่สุดนะครับ มันแบ่งประมาณนี้ ขนาดสั้นเนี่ยน่าจะไม่เกินในส่วนของช้อยเนี่ยไม่เกิน 10-20 ข้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสั้นมากนะครับในการทำเนาะก็ลองทำดูนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการทำเมนูแบบสำรวจอันแรกเมนูที่ 1 ต่อมาเป็นเมนูที่ 2 ในการดูอันดับนะครับในการจัดกระดานผู้นำนะครับว่าเหมือนกับการดู leaderboard ว่าวันนี้เนี่ยใครติดอันดับบ้างทำรายได้ไปเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราดูตรงนี้เลย อย่างเช่นตัวอย่างเราทำแบบสำรวจติดอันดับ เราก็จะได้รับรายได้ตรงนี้เพิ่มเติมจากการติดอันดับนะครับผมก็เป็นการประกาศนะครับให้เราดูว่าตรงนี้เนี่ยมีใครติดอันดับบ้างค่อนข้างช้าเลยนะครับ Leaderboard รายสัปดาห์นะครับ 118,760 คะแนนกลับไปยังนะครับ 1,516 บาท.08 สตางค์นะครับเป็นเงินรางวัลที่เขาเอามาแจกหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะต่อมาก็เป็นในส่วนของข้อมูลบัญชีของเรานะครับเมนูที่3นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับคะแนนนะครับแล้วก็งานที่เราทำไปนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะที่เป็นรูปเหมือนพลังงานนะครับต่อมาก็จะเป็นมากกว่าในส่วนของเมนูที่4นะครับมีการช่วยเหลือกันแนะนำเพื่อนแล้วก็แลกรหัสโบนัสนะอันแรกเนี่ยเป็นการช่วยเหลือนะครับเป็นการตั้งคำถามต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้ต่อมาอันที่2นะครับเป็นการแนะนำเพื่อนการแนะนำเพื่อนเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมเนี่ยก็คือคะแนนนะครับเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับการแนะนำเพื่อนทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านลิงก์แนะนำของคุณคุณจะได้รับรางวัล100เหรียญนะครับก็คือคะแนนในแอปนั่นแหละเมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยถอนเงินเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับถึงเราจะได้รับรางวัลจากการเชิญเพื่อนไม่ใช่ว่าเราเอาลิงก์ส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนดาวน์โหลดสมัครเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับคะแนน100คะแนนจากเพื่อนนะก็คือต้องให้เพื่อนของเราเนี่ยทำเงินจากแอปก่อนถอนเงินครั้งแรกเราถึงจะได้รับ100คะแนนการแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราได้รับเงินเร็วแล้วก็เงินเยอะถ้าเพื่อนไม่สมัครแล้วก็เพื่อนไม่ทำนะครับต้องให้เพื่อนทำด้วยนะเพราะว่าบางคนสมัครแล้วเขาดูแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการทำแบบสำรวจเขาก็อาจจะไม่เล่นก็ได้นะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะต่อมาก็จะเป็นการใส่รหัสโบนัสนะครับหากคุณมีรหัสโบนัสก็เอามาใส่ตรงช่องนี้นะครับรหัสโบนัสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องไปเอาจากตรงไหนนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูของรางวัลที่เราสามารถแลกได้นะก็คือตรงนี้ตรงเมนูแรกเลยนะครับของรางวัลเนาะกดเข้าไปของรางวัลเนี่ยผมยังงงอยู่เลยนะครับตอนที่ผมกดมาครั้งแรกนะว่ามันดูอะไรตรงไหนนะครับก็กดดูไม่เสียหายนะก็คืออันแรกเลยเนี่ยคือบัตรกำนัลของขวัญมีทั้งหมด7รายการให้เราเลือกแล้วก็กดเรียกดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยในส่วนของอันแรกนะครับก็จะเป็น AIS นะครับ One to Call นะจาก140 คะแนนนะครับแลกเงินได้50 บาท แล้วก็100 บาท 200 บาทนะครับเป็นการแลกเอาไปเติมเงินในซิมมือถือของเรานะส่วนอันที่2เนี่ยไม่รู้ว่าคือบัตรอะไรนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแล้วก็เอาไปใช้อย่างไรนะส่วนอันที่3เนี่ยเป็น GrabMart นะครับจะเริ่มต้นที่50 บาทถึง400 บาทนะครับอันนี้คือ GrabMart นะต่อมาก็จะเป็น Lazada TH นะครับเริ่มต้นที่250ถึง 1,500 บาทนะครับต่อมาก็จะเป็น True Money นะครับ True Money เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการรับบัตร True Money เอาไปเติมเกม RoV Free Fire ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับในส่วนของค่าย Garena เติมได้หมดเลยหรือว่าจะไปเติมเงินเข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับ50 บาทเหมือนกันต่อมาก็จะเป็น True Money Wallet นะครับที่จะเติมเงินเข้าไป Wallet แบบโดยตรงนะเริ่มต้นที่100 บาท280 คะแนนนะครับแล้วก็สูงสุดที่ 1,000 บาทนะครับผมมี500เนี่ยแลกได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเลือกดูนะโอเคนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมกดไว้แล้วนะในส่วนของการแลกรางวัลนะครับมันก็เด้งเข้ามาตรงนี้เห็นไหมรางวัล100ที่เราเลือกไว้นะครับจากคะแนนตรงนี้513ทับ280 คะแนนถึงนะครับมันบอกว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยคุณสามารถแลกรางวัลได้หลังจากคะแนนถึง 2,500 คะแนนต่อเนื่องนะครับจากโบนัสนะก็คือเราจะต้องหาคะแนนให้ครบ 2,500 คะแนนก่อนถึงจะกดแลกได้นะครับหรือว่าเราจะตั้งไว้ที่ 1,000 เลยก็ได้นะโอเคนะครับเราก็ตั้งไว้แบบนี้ 1,000 คะแนน1,000 บาทนะครับเป็น TrueMoney Wallet เราก็หาคะแนนให้ครบนะครับ 2,749 คะแนนถึงจะไปกดแลกเงินได้นั่นเองนะครับอันนี้คือการแลกของรางวัลประมาณนี้เลยนะส่วนใครที่ต้องการอยากจะดูรางวัลเพิ่มเติมเราก็กดเข้ามาที่คำว่าเปลี่ยนรางวัลนะครับแล้วเราก็มาเลือกดูด้านล่างได้มีการบริจาคการกุศลด้วยนะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Coffee นะอันนี้เป็น250 บาทนะครับมีรายการเดียวก็มี TrueMoney Wallet นะครับก็อุ่นใจแล้วนะมี TrueMoney ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำแล้วก็แลกเงินได้เลยใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูผมคิดว่าง่ายนะตัวแอปนี้ไม่เชิญเพื่อนน่าจะแลกได้เลยนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าผมครบยอดเงินขั้นต่ำ100 บาทเนี่ยหรือประมาณ 2,500 คะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ครบนะครับมันต้องให้ครบก่อนถ้าเราเลือกโบนัสครั้งแรกนะครับอันแรกเลยเนี่ยมันน่าจะใช้คะแนนน้อยกว่านะครับในการแลกอันนี้ผมตั้งไว้ตั้ง 2,500 มันก็เลยเยอะหน่อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ